ใส่อาหารให้น้องปลานะครับพี่น้องมา ใส่อาหารให้น้องปลากันด้วยครับ เดี๋ยวก็มากินแล้วนะครับผมก็ใส่แป๊บนึงเนาะน้องปลาก็จะมากินแล้วนะครับผม น้องปลา มีน้องเตาด้วย อันนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับผมเริ่มเย็นแล้วเนาะ มาเด้อมาเด้อ รอแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็น้องปลาจะมากินแล้วเนาะ เราก็มานั่งดูบรรยากาศ สวยๆงามๆเด้อครับพี่น้องเนาะ ใส่อาหารปลาด้วยกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชมเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่มอบกำลังใจเอาเป็นกำลังใจเนาะพูดผิดก็พูดถูกเนาะ พูดผิดพูดถูกแล้วเนาะ ทักทายกันยามเย็นนะครับผม แล้วก็ ยังไม่หมดนะเราก็ไปใส่ต่อนะ ของน้องปลายังไม่มากินเลย ไปใส่อาหารปลาด้วยกันด้วยครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วน้องปลาน้องปลา อีกแป๊บนึงก็มาแล้วนะครับพี่น้อง เราไม่เคยใส่เนาะเราก็มาเพิ่งมาใส่ ไม่เคยใส่ให้น้องเนาะน้องก็จะไปกินตามธรรมชาติเนาะ เราไม่ได้ใส่อาหารให้มัน มาแล้วตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่กำลังมาแล้วครับ มาแล้วตัวใหญ่มากเลย เห็นปลามากินแล้วนะครับผม นู่น เดี๋ยวให้พี่น้องดูไกลๆ เนาะ เห็นปลาไหม นู่นมาแล้ว ตัวใหญ่เลย